ฉันจะกินซีเรียลเป็นอาหารเช้า แต่ว่ามันของเหลือจากเมื่อวานนะ โอ๊ยนมบูดแล้วด้วยโอ้ แจ้งเตือนรหัสสีแดง นั่นเสียงอะไรกันหลานสาวของย่ากำลังร้องไห้กันเหรอย่าจะไปช่วยเดี๋ยวนี้แล้ว เราไม่ควรปล่อยให้เด็กร้องไห้ ใครทำให้น้องสาวของฉันร้องไห้ เธอร้องไห้ทำไมกัน ฉันจะไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละ ฮะ มีเด็กกำลังร้องไห้กันเหรอ เกิดอะไรขึ้น อ๋อหนูไม่กินมัน ได้เวลาที่คุณย่าและพี่สาวและก็เชฟ จะทำอาหารแสนอร่อยให้หนูน้อยกอเรียกันแล้ว และเราจะเริ่ม challenge ที่ rapapa หลานของย่าอยากกินอะไรล่ะ หนูอยากกินไอศครีม ฉันรู้สูตร มันคือไอศครีมทอด เพื่อไอศครีมมีรสชาติที่อร่อย เราต้องสับเป็นชิ้นๆอย่างประณีต อ๋อ มันง่ายมากเลย คุณย่ากับฉันสามารถทำได้เหมือนกัน เย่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  ง่ายเหมือนปอกกล้วย ระวังด้วยสาวน้อย อย่าโยนอาหารในครัวสิ ไม่ดีเลยนะ
Okay.
นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นได้เมื่อส่งมือสมัครเล่นไปทำงานนะ ไม่นี่ไม่ดีเลย ฉันจะทำใหม่ดีกว่า เราต้องเทนม
Okay.
แล้วก็ครีมลงไปบนพื้นผิวเรียบๆ จากนั้นก็หั่นผลเบอร์รี่ ทั้งสตรอเบอรี่ จากนั้นก็ใส่นมลงไปเลย ตอนนี้ก็สับทุกอย่างให้เข้ากัน เมื่อมันแข็งตัวแล้ว เราสามารถม้วนมันเข้ามาแบบนี้ได้ ใช่แล้วฉันก็ทำได้เหมือนกัน ตัดแล้วก็ม้วนไม่เห็นมีอะไรซับซ้อนเลย ตอนนี้ฉันใส่มันลงไปในแก้วแล้วก็ตกแต่ง ฉันจะเพิ่มวิปครีมลงไปด้วย แต่มันดูสิ้นไปหน่อยนะ งั้นตกแต่งด้วยสคริสตัลสีรุ้ง แล้วก็ขนมด้วย ใส่ลงไปเลยเพื่อความสวยงามแล้วก็โอริโอ ตอนนี้อยากจะหั่นไอศครีมของฉันเป็นชิ้นๆ
Awesome!
จากนั้นก็ราดซอสสตรอเบอรี่ลงไปด้วย คุณย่ากำลังทำผิดนะคะ แต่ซอสมีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย จากนั้นจะใส่เยลลี่หมี และตามด้วยผลเบอร์รี่ สตรอเบอรี่และก็บลูเบอรี่ด้วย สุดท้ายโรยด้วย sprinkle โรยลงไปเลย perfect มากเลย
Awesome!
ไม่ได้เรื่องเลย นี่เจนดูและเรียนรู้นะ เธอสามารถตกแต่งไอศครีมด้วยผิวเลมอนได้ รสเปรี้ยวของเลมอนเข้ากันได้ดีกับไอศครีมหวานๆเลยล่ะ และเปลือกมะนาวยังมีประโยชน์ด้วยนะ เอามาตกแต่งได้ไม่เหมือนใคร
Yes!
เติมน้ำแข็งเล็กน้อย แล้วก็ไอศครีมของเราจะได้คืนรูปนานขึ้น และให้เหมือนในการเสิร์ฟเช่นเดียวกับร้านอาหารที่แพงที่สุดเลย ดีใจจัง แล้วก็ใส่น้ำแข็งแห้งไปด้วย เพิ่มควันแล้วก็ครอบฝาไว้ โวล่า เชฟทำออกมาได้สวยงามมากเลยล่ะ วิเศษมาก ใช่แล้วไอศครีมของคุณย่าก็ดูประทับใจเหมือนกันนะ ส่วนของพี่สาวของเรามีของหวานหลายอย่างเลยล่ะ งั้นมาดูกันว่าหนูน้อยเกาหลีจะชอบของใครมากที่สุด หนูอยากกิน ว้าว มีสตรอเบอรี่และก็วิปครีมด้วย อร่อยจังเลย โอ้ อันนี้มีหมอกด้วย อะไรกันเนี่ย ว้าว นี่แหละที่หนูต้องการ คนเยอะมากเลย อ๋อไม่ มันเปรี้ยวมาก อันนี้ดูแปลกจังเลย รสชาติก็ไม่ดีเหมือนกัน
No.
หนูเลือกอันนี้ เย้ ฉันชนะ ฉันรู้ว่าน้องสาวต้องการอะไร
Let's go!
คุณย่าคะ ก่อนเลยกำลังหิวนะ หนูอยากกินอมยิ้ม ขอสีสันสดใสเลยนะ เออ
All right, all right.
ได้เลย อย่างนี้นี่เองย่าเข้าใจแล้ว ย่าเคยทำแบบนี้มาตั้งหลายครั้งแล้วล่ะ เราต้องเคี่ยวคาราเมล และเพื่อจะทำมันเราต้องเติมน้ำตาลลงไปในน้ำ ตอนนี้ต้องคนตลอดเวลาเลย เธอรู้สุดเหมือนกันใช่ไหมเอมมา งั้นก็ทำตามย่านะ พวกเขาทะเลาะกันตลอดเวลาเลย ดูเหมือนว่ามีอะไรซับซ้อนนะ น้ำตาลแล้วก็น้ำ ใส่ทุกอย่างลงไปในหม้อแล้วก็คนใช่ไหมล่ะ
Oh.
Awesome!
เราต้องตรวจสอบอุณหภูมิของคาราเมลก่อนเทลงในแม่พิมพ์ด้วยนะ ไม่อย่างนั้นมันอาจจะแตกก็ได้ เยี่ยมมาก ตอนนี้เราสามารถเทมันลงไปในแม่พิมพ์ได้แล้วล่ะ แล้วก็เพิ่มเฉดสีรุ้งที่กอเลียต้องการ ใช่แล้ว คุณย่าดูและเรียนรู้ไว้นะคะ โอ้จริงด้วย กอเลียอยากได้อมยิ้มสีสันสดใส อ่าใช่แล้ว ย่ามีสีย้อมธรรมชาติด้วยนะ คุณย่าแข็งแรงจังเลยค่ะ ย่าทำได้ทุกอย่างละจ้า ตอนนี้เราสามารถเทลงในแม่พิมพ์กันได้แล้วล่ะ ย่าจะใส่ไม้ลงไปก่อนที่คาราเมลจะแข็งตัวด้วย คาราเมลเริ่มเป็นก้อนแล้ว งั้นเรามาทำอมยิ้มกันเลย โอ้ว้าว ย่าชอบนะเนี่ย ฉันจะบิดคาราเมลให้เป็นเกลียว จากนั้นจะบิดให้เป็นอมยิ้มอันใหญ่ไปเลยล่ะ คอยดู แบบนี้ไง มันออกมาสวยงามมากเลย ว้าว โอ้ได้กลิ่นอะไรไม่ไหม้อะคาราเมลของฉันมันไหม้หมดเลยอะ หลานย่าเธอนี่ไม่ระวังเลยนะ แล้วฉันเป็นไงดีอะโอ้ใช่แล้ว น้องสาวของฉันมีดินน้ำมันอยู่ มันต้องทำได้แน่ๆสีสันสดใสเหมือนกัน งั้นก็เอาออกมาแล้วก็ปั้นกัน ทำให้เหมือนไส้กรอกเลย ปั้นแบบนี้ ให้เหมือนเอมม่าที่ทำนะ และฉันได้เอามิ้มใส่ลุงเหมือนกัน มันกินไม่ได้แต่ก็สวยเหมือนกันนะ ออกมาไม่เลวเลย ทุกคนพร้อมแล้ว แล้วเธอจะเลือกอะไรล่ะกอเลียอมยิ้มจากคุณย่า หรืองานปั้นสวยๆจากพี่สาวล่ะ หรืออมยิ้มจากเชฟ หนูอยากลอง อยากลอง อันนี้
Hmm.
มันดูปกติดี อืมแต่รสชาติแปลกๆอะ
Oh.
งั้นมาลองอันนี้กันเลย แปลกจังทำไมมันมีกลิ่นเหมือนดินน้ำมันของหนูเลยอะงั้นมาลองกัน ใช่ นี่มันคือดินน้ำมันของหนู ใครทำมันพังแบบนี้เนี่ย โอ้สวยจังเลยอะ ทั้งหวาน อร่อย และสวยงามมากเลย หนูเลือกอันนี้แหละ เย้ ฉันทำมันได้ ครั้งนี้หนูอยากกิน มันฝรั่งทอด ใช่แล้วมันเป็นจานที่ทำได้ง่ายมากเลย พี่เจนเชฟและคุณย่าจัดการได้แน่ๆ คอยดูนะ ใช่แล้ว ตอนนี้จะหั่นมันฝรั่งเป็นแว่นๆแบบนี้ คอยดูนะ อ้าว หนูไม่มีของแบบนั้นน่ะ ต้องหั่นด้วยอะไรอะ เราต้องคิดอะไรที่ทำแทนได้ละกัน อะไรดีนะ อ่ะใช่แล้วเจอแล้ว หวีของฉัน นั่นฝันร้ายชัดๆเลย แล้วไงอะหนูว่ามันต้องทำเป็นแผ่นสวยๆได้เหมือนกันแหละ ไม่ล่ะเจน ฉันจะทำมันฝรั่งแผ่นสวยๆให้ดู ดูสิ ฉันสั่งอุปกรณ์อะไรมาด้วย มันจะช่วยให้ฉันทำมันฝรั่งที่ออกมาได้สวยงามเลยล่ะ ใส่ไม้เข้าไป แล้วก็แบบนี้แหละ โอ้เวอร์มาก ของย่าดีกว่าเยอะแบบวิธีดั้งเดิมนะ ตอนนี้ก็ใส่น้ำมันลงไปในหม้อกันเลย เธอขอมันฝรั่งทอดนะคะ ไม่ใช่มันฝรั่งทอดแบบนั้นนะส่วนฉันจะทอดมันฝรั่งในหม้อทอดกรอบนะ หม้อทอดกรอบงั้นเหรอ งั้นฉันต้องทำอย่างนั้นไม่เหมือนกัน มันสุกแล้วล่ะ เหลือแค่ต้องเอาไปเสิร์ฟอย่างสวยงาม ด้วยผงปาปริก้าแล้วก็เกลือย่าก็ทำเสร็จแล้วเหมือนกัน และเคล็ดลับของฉันก็คือซอสมะเขือเทศใส่ลงไปเลย สิ่งที่เธอต้องการก็คือเกลือ เสร็จแล้วกินเลยหลานย่ามันฝรั่งของคุณย่าน่ากินมากเลยล่ะ ของพี่สาวก็ดูดีนะ แต่ของเชฟสิ มันสวยมากเลยล่ะ หนูจะเริ่มจากอันไหนดีอะ แล้วนี่คืออะไร ซอสมะเขือเทศเยอะเกินไปไหมอะเจนต้องเป็นคนทำแน่นอน เพราะเธอชอบซอสมะเขือเทศ ก็โอเคนะ พอกินได้ นี่มันฝรั่งทอดจริงๆงั้นเหรอ อืม ไม่ใช่อย่างที่เราต้องการเลยอะ ว้าว อันนี้ดูเจ๋งมากเลย และรสชาติยังอร่อยสุดๆเลย อร่อย หนูเลือกอันนี้ละค่ะ เย้ ฉันชนะ แทนโอ้ มันคือปลาหมึกแย่ที่สุดเลย เอาไม่นะฉันไม่อยากเลียมันนะ ส่วนฉันได้กัดสยองสุดๆส่วนฉันโชคดีฉันจะนั่งดูและหัวเราะพวกเธอนะ งั้นก็มาตัดสินกันว่าใครจะเริ่มเป็นคนแรก เย้วิเวียนแพ้งั้นก็หมายความว่าเธอได้กินปลาหมึกน่าขยะแขยงนั่น นั่นไม่ตลกเลยนะฉันรู้แล้วว่าฉันไม่มีดวงนะ เอ้ยน่าใส่เสียนสุดๆมันเต็มไปด้วยเมือกลิ้นของฉันคงเหม็นไปอีกนานน่ะ พอแล้วฉันทำไม่ได้แล้ว ปีเตอร์ตาเธอกัดมันแล้วล่ะ เธอไม่กล้าเลียแล้วฉันจะกินไปได้ยังไงอะ อย่างน้อยก็หวังว่ามันจะไม่กัดฉันกลับนะ ฉันว่าหนวดนี่แหละน่ากลัวน้อยที่สุด เอ้ยมันอยากจะฆ่าฉันฉันหายใจไม่ออกช่วยด้วย ไม่ต้องห่วงเราจะช่วยเธอเอง เราจะเอาหนวดของเจ้าวายร้ายนี้ออกไป โอ๊ยเจ็บมากไหมแต่เราจัดการปลาหมึกได้แล้วล่ะ มันน่ากลัวมากเลยฉันไม่เคยกลัวขนาดนี้มาก่อนเลย <laughs> เธอน่าจะได้เห็นหน้าของตัวเองนะ ตอนนี้เธอก็มีเครื่องหมายของเพื่อนของเธอบนหน้าด้วยละ โอ้ไม่นะเราโชคร้ายอีกแล้วหวังว่ารอบนี้จะไม่ใช่ฉันนะ โอ๊ยทำไมกันทำไมฉันถึงโชคร้ายแบบนี้ ฉันต้องเลียมันนี่มันแย่ยิ่งกว่าอีก ส่วนฉันได้พักพวกเราไม่ต้องห่วงแล้วล่ะฉันช่วยให้พวกเธอกินกระบองเพชรได้เองจูเลียเธอเลยเป็นคนแรกเลย เพราะว่าปีเตอร์ต้องกินมันจะได้ไม่เหลืออะไรให้เลียไงเธอนี่ฉลาดจังเลยนะหวังว่าน้ำมันจะไม่แหลมเกินไปนะ โอ๊ยเจ็บจังแล้วฉันจะเลียมันได้ยังไงเนี่ยเธอแตะมันด้วยมือไม่ได้ด้วยซ้ำ เธอต้องทำอยู่ดีอะ ยิ่งเลียก็ยิ่งดีขึ้นเอาละ โอ๊ยลิ้นที่น่าสงสารของฉันเจ็บจังเลยนี่มันฝันร้ายชัดๆ โอ๊ยแค่ดูก็เจ็บแล้วฉันว่าฉันช่วยเธอได้นะฉันมีพลาสเตอร์ที่น่าช่วยลดความเจ็บปวดได้บ้างอะ เป็นไงบ้างมันช่วยไหม ช่วย หวังว่ามันจะช่วยเธอเหมือนกันนะตอนที่เธอกินน่ะ โอ้ยฉันก็ไม่แน่ใจแต่ฉันมีแผนสำรองแล้วล่ะทำไมไม่กินกระบองเพชรที่ไม่มีหนามล่ะ และฉันก็มีแหนบอยู่ด้วยมันจะช่วยฉันกำจัดหนามแหลมๆนี่ออกไปได้ ฉันว่าต้องใช้เวลาเป็นชาติเลย ฉันรอจนเหนื่อยแล้วเนี่ย แต่มันก็ไม่เป็นไรนี่ เป็นสิหยุดทรมานพวกเราได้แล้วเอาที่โกนไฟฟ้านี้ไปรีบโกนเร็วๆเข้า มันต้องเร็วขึ้นเป็นสิบเท่าแน่นอน จริงด้วยทำไมฉันถึงไม่รู้นะอัจฉริยะมาก อ๋อหยุดนะตอนนี้พวกเราเต็มไปด้วยหนามแล้ว ก็เธอบอกให้ฉันโกนนี่ แต่ไม่ใช่โกนมาที่หน้าเราไง ตอนนี้ก็ถึงเวลากินกระบองเพชรแล้วล่ะกินไป กินเข้าไปเลยเดี๋ยวนี้ ฉันคิดว่ามันคืออาหารหมาล่ะ ไม่ใช่แค่คิดนะ แต่มันคืออาหารหมาจริงๆ แต่เราไม่ใช่หมานะ สงสัยจะว่าใครจะโชคดี แน่นอนไม่ใช่ฉัน ฉันต้องเลีย ส่วนฉันก็กัด เออ ฉันดีใจกับเธอด้วยนะ อย่างน้อยก็มีอาหารอร่อยๆรอเธออยู่ด้วยฮะ ไม่ตลกเลยนะ ปีเตอร์เธอเริ่มได้แล้ว ฉันเหรอทำไมถึงเป็นฉันอีกแล้ว ฉันจะจินตนาการเป็นอาหารที่แพงที่สุดและก็อร่อยที่สุด เอ้ยกลิ่นเหม็นจังเหมือนเนื้อเน่าเลย ฉันไม่อยากท้องเสียนะ ไม่ต้องห่วงนะ เอาถ้วยนี้ไปกินจะได้เหมือนหมาไงล่ะ โอ้ยขอบคุณมาก แย่ที่สุดเลยแล้วทำไมฉันถึงเป็นคนแรกอีกแล้วนะ แต่ถ้าฉันต้องกินจูเลียก็ไม่ได้เลียดิ จริงด้วย ให้ตายฉันนึกว่าเธอลืมไปแล้วนะเนี่ยกลิ่นมันแรงมากเลย ฉันไม่อยากให้ปากฉันไม่กินแบบนี้นะ เธอต้องเลียนะเลียเร็ว รู้แล้วนะอ๋อนี่มันน่าเสียเสียที่สุดเลย แย่ ฉันไม่เคยกินอะไรแย่แบบนี้มาก่อนในชีวิต เราก็รู้สึกขยะแขยงเหมือนกันนะปีเตอร์ตาเธอแล้ว
Come on! No.
ถ้าอาหารหมามันน่าขยะแขยงขนาดนั้น ฉันคงกินไม่ไหวอ่ะ งั้นฉันให้เธอยืมช้อนนะ แบบนี้มันเร็วขึ้นแน่ ฉันจะลองนะก็ได้ เธอทำอะไรลงไป ตอนนี้ฉันมีกลิ่นเหมือนขยะเน่าๆแน่ๆเลย เอาช้อนมาให้ฉันนะ เจ็บนะ เร็วเข้าอย่าชักช้า โอเค เธอต้องเอาหน้าเข้าไปใกล้กว่านี้นะ พวกเธอทำอะไรลงไป แล้วฉันจะกินยังไงเนี่ย มันเต็มหน้าฉันไปหมดเลย ก็แบบนี้มันตลกกว่านี่ ครั้งนี้อาจจะเป็นอะไรที่อร่อยๆสักทีก็ได้นะ โอ้ทำไมเราโชคร้ายแบบนี้เนี่ย ฉันเกลียดปลาและฉันต้องเลียมันด้วย
No!
ส่วนฉันกัดยิ่งแย่ขึ้นไปอีก ส่วนฉันได้ดูแล้วก็ขำ <laughs>
Oh no!
วิเวียนเธอเริ่มก่อนสิ เริ่มด้วยคุณปาเนี่ย แค่ดูขยะแขยงแล้ว ฉันเดาว่ารสชาติมันต้องเป็นตามนั้นแน่ๆ โอ้ยหน้าขยะแขยง โอ้ยมันกัดวิเวียนด้วย ใช่ ช่วยด้วยมันจะกินฉัน ดึง ดึงเร็วๆดึง เราจะช่วยเธอเอง โอ้ขอบคุณนะ มันคงยังไม่ได้กินอะไรของฉันไปนะ เดี๋ยวฉันแก้แค้นให้เธอเอง ฉันจะกินปลาปีศาจนั่นเอง อวยพรให้ฉันด้วย ฮ่าทำไมเธอเศร้าจังอะปลามันอร่อยออก เธอหัวเราะให้ฉันได้ยังไงเอานี่ไปเธอจะได้รู้ เขาสมควรได้รับมันแล้วล่ะ นี่เรามีของอร่อยๆรออยู่เหรอเนี่ยฉันรักหมากฝรั่งค่ะบ้าบ้าบ้า ฉันได้เลียเจ๋งเลย ฉันได้กัดเยี่ยมเลย ให้ตายฉันไม่โชคดีเลยฉันไม่ได้แม้แต่ลองด้วยซ้ำปีเตอร์ขอก่อนได้ไหมนะฉันอยากลองหมากฝรั่งมากเลยก็ได้ฉันอนุญาต เย้ในที่สุดฉันก็ได้กินของอร่อยๆ อืมนี่มันสุดยอดเลย แต่แค่ครั้งเดียวยังไม่พอฉันต้องการเลียให้หมดเลย เธอกำลังทำอะไรน่ะพอได้แล้วมันเลอะน้ำลายของเธอเต็มไปหมดเลย อย่างนั้นแหละเธอกินไม่ได้แล้วล่ะ หรืออาจจะได้ เออไม่ได้นี่มันแย่สุดๆเลยนี่ทำอะไรนะนี่มันหมากฝรั่งของเธอนะแต่หน้าฉันก็เปียกไปหมดเลยไม่ยุติธรรม นี่มันตลกมาก ว้าวเบอร์เกอร์ หยุดเดี๋ยวนี้มาดูกันว่าใครจะโชคดี สำหรับฉันฉันได้เลีย ส่วนฉันได้การ์ด อืมโอเคส่วนฉันได้ diet สินะ เย้ฉันเป็นคนแรกฉันอยากกินสุดๆเลย อะไรกันเธอกำลังกินเบอร์เกอร์ทั้งอันเดี๋ยวก็ไม่เหลือให้ฉันกินหรอก หลังจากฉันนะ เธออาจจะไม่อยากกินแล้วก็ได้ ฉันจะเลียให้ทั่วเบอร์เกอร์เลยเชื่อฉันเถอะเพราะมันนี่คือสิ่งที่น่าขยะแขยงที่เธอจะได้กินเลยล่ะ จะอ้วกฉันไม่อยากจับมันด้วยซ้ำ เอาล่ะวิเวียนเธออยากลองอะไรอร่อยๆหรือยังล่ะ ฉันจะลองบางทีอาจจะอร่อยก็ได้นะ ไม่รู้สิมันจะเป็นยังไง เอ้ยน่ารังเกียจสุดๆเธอกินเองแล้วกันไม่ แน่ใจนะว่าเธอไม่อยากอะไม่เอามันออกไป เย้ฉันจะกินให้หมดเลยเจ๋ง โว้เป็นไอศครีมที่ไม่ธรรมดาเลย แถมฉันยังได้เลียด้วย ส่วนฉันได้กัด ทำไมฉันถึงไม่ได้ลองอะไรอร่อยๆบ้างเลย เพราะว่ามันเป็นของฉันและฉันพร้อมจะกินแล้วล่ะ แล้วเดี๋ยวก่อนฉันไม่ยอมปล่อยให้เธอแน่เพราะฉันจะเลียก่อน ตะกละสุดๆเลยต้องเหลือให้ฉันครึ่งหนึ่งเป๊ะๆนะ ทำไมเธอถึงโยนกระดาษมาที่ฉันแบบนั้นล่ะไม่ได้นะฉันรู้สึกว่ามันเรียกร้องให้ฉันกินให้หมด ฉันก็อยากกินเหมือนกันเอามาให้ฉันนะของฉัน ขออีกยังไม่พอออกไปนะอย่ารบกวนฉัน เออฉันว่าปีเตอร์กินไอศครีมมากเกินไปแล้วล่ะตอนนี้เขากลายเป็นน้ำแข็งเลย ให้ตายเขาเลียจนหมดเลย เขาเหลือแค่คอนโง่ๆนี่ให้ฉัน แต่ฉันก็รักไอศครีมมากนี่ ไอตะกะเอ้ย หูมะนาวมันต้องเปรี้ยวแน่ๆเลย ฉันโชคไม่ดีอีกแล้ว และฉันด้วยฉันต้องกัดมัน ส่วนฉันโชคดีสุดๆพวกเธอไม่ต้องห่วงนะงานนี้ต้องสนุกแน่ๆโดยเฉพาะฉัน แล้วรออะไรกันอยู่ล่ะ เริ่มกินลูกเขียวแสนอร่อยนี้ดีแล้ว ให้ตายชีวิตหยุดเลยเจ็บนะ แล้วฉันกังวลอะไรเนี่ยมันก็แค่มะนาวฉันก็แค่ต้องเลียเปลือกของมันเท่านั้นเอง ไม่ทำแบบนั้นไม่ได้นะเลียข้างในสิ เร็วเข้าออกมาก็กล้าหน่อย ให้ตายเธอนี่ใจดำมากเลย ฉันว่ามะนาวมันเริ่มทำงานแล้วล่ะ และมะนาวก็ยังช่วยให้มีชีวิตชีวาด้วยนะ โอ้ฉันยังมีชีวิตอยู่ฉันยังอยู่ โอเค พี่เวียนเธอขำอะไรอ่ะเธอต้องกินมะนาวทั้งลูกนะ โอ๊ยทำไมอ่ะเปรี้ยวปี๊ดเลย ไม่สิแย่กว่านั้นอีกตอนนี้เธอบิดเบี้ยวไปหมดแล้ว เดี๋ยวฉันจะแก้ไขมันเดี๋ยวนี้ละ ไม่ต้องขอบคุณฉันนะ แย่สุดๆเลย Subscribe ช่อง rapapa เธอจะได้ไม่พลาด challenge ต่อไปแล้วเจอกันใหม่นะ